นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอน ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกๆองค์ณ บัดนี้อาตมาภาพ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาถึงคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองศรัทธาปสาทะ ที่ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา ในพุทธศาสนา และได้ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาอยู่นี้ และ พระธรรมเทศนานี้ เป็นแนวแห่งการ สัมมาปฏิบัติ และนำแสงสว่างมาให้กับญาติโยม นำบุญกุศลความดีต่างๆ ให้เจริญงอกงามในจิตใจของญาติโยมเป็นต้นนี้ คำว่าโมฆะบุรุษนั้นหมายถึง บุคคลที่เกิดมา ในโลกนี้ ทั้งหญิงและชาย เกิดมาแล้ว ไม่ยอมต่อบุญต่อกุศล ต่อคุณงามความดีต่างๆไม่ยอมทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น ไม่ยอมสร้างที่พึ่ง ให้เกิดขึ้นกับตนเอง และ คนรอบข้างเป็นต้น คำว่าโมฆะบุรุษนี้ เป็นคำเรียกกลางๆหมายถึงทั้งหญิงและชายทั้งเด็กทั้งแก่ ทั้งรวยทั้งจนเป็นต้น รวมเรียกว่าโมฆะบุรุษทั้งนั้น เปรียบเสมือนกรรม กรรมก็คือเป็นคำกลางๆของการกระทำ ไม่ว่าผู้หญิงทำผู้ชายกระทำ เด็กทำคนแก่ทำ คนรวยกระทำ ก็ตามก็รวมเรียกว่ากรรม และกรรมนี้ ก็แบ่งเป็นกรรมดีเรียกว่ากรรมดี กรรมชั่วเรียกว่ากรรมชั่ว บาปก็เป็นกรรมบุญก็เป็นกรรม กุศลก็เป็นกรรม การกระทำที่เป็นประโยชน์ก็เป็นกรรม การกระทำที่ก่อเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนกับผู้อื่นก็เรียกว่ากรรมเหมือนกันเรียกว่าเป็นคำกลางๆของการกระทำนั้น โมฆะบุรุษก็เช่นเดียวกัน หมายถึงบุคคลทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้แล้ว เกิดมาแล้วเสียเวลาเกิด ไม่ทำคุณประโยชน์ ไม่ทำที่พึ่งคุณงามความดีต่างๆไว้ ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ตายไปอย่างสูญเปล่าคือเสียเวลาเกิดเป็นต้น เปรียบเสมือนบุคคลที่ค้าขายขาดทุน ขายขาดทุนไปเรื่อยๆ ทุนก็หายกำไรก็หด ไม่ช้าทุนที่มีอยู่ก็หมดไปเหมือนกัน โมฆะบุรุษก็เหมือนกัน เกิดมาได้เพราะว่า เคยสร้างบุญสร้างกุศลเก่าไว้ จึงทำให้เกิดมาในชาตินี้เป็นบุคคลได้ แต่ว่าอาจจะหลงเพลิดเพลินในกามคุณห้า มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส หลงเพลิดเพลินในความสุข หลงเพลิดเพลินในทรัพย์สมบัติ หลงเพลิดเพลินในยศตำแหน่งเป็นต้น หลงเพลิดเพลินในบริวารญาติมิตรต่างๆแล้ว ลุ่มหลงในความสุขความสบายนั้น ขาดสติพิจารณาว่าตัวเองนั้นเกิดมาแล้วเพราะอาศัยบุญเก่าแล้ว ถ้าไม่สร้างบุญใหม่ไม่ช้าไม่นาน บุญเก่าก็หมดไป และไม่ช้าไม่นานตนเองตายจากโลกนี้ไป ไม่สร้างที่พึ่งไว้ก็ต้องไปลำบากเป็นต้น นี่คือเรียกว่าขาดสติพิจารณาเป็นต้น คำว่าโมฆะบุรุษนี้เป็นคำที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านทรงตรัสเรียกบุคคลผู้เกิดมาและอยู่ด้วยความประมาท อยู่ด้วยความหลงในความสุข อยู่ด้วยความลุ่มหลงในกามคุณห้าเป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรียกคำกลางๆว่าโมฆะบุรุษ คนบางคนเกิดมาในโลกนี้นั้น มีฐานะร่ำรวยมาก เพราะว่ามีพ่อแม่ที่ดี พ่อแม่นั้นหมั่นสร้างฐานะ ประกอบกิจการงานไว้ มีเงินมากมาย มีบริษัทใหญ่ มีบ้าน มีทรัพย์สมบัติมากมาย ไว้ ให้ลูก พอพ่อแม่ตายจากโลกนี้ไปก็ทิ้งมรดกต่างๆเหล่านั้น ไว้ให้ลูก แต่ลูกนั้น อาจจะอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ยอมรักษาทรัพย์มรดกที่พ่อแม่ที่ให้ไว้ ไม่ต่อยอด ไม่ทำกิจการต่างๆของพ่อแม่ที่มอบให้ไว้นั้นเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป ไม่ทำคุณงามความดี ต่างๆ ไม่นำมรดกที่พ่อแม่มอบมาให้ไปทำเกิดประโยชน์ กลับนำไปใช้ ใน สิ่งที่ผิด อย่างเช่น เอาทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ให้นั้นไปเล่นการพนัน หรือว่า เอาไปละลายในการเที่ยวเตะสนุกสนาน ทำผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายเป็นต้น นี่ก็เรียกว่า ก็เป็นโมฆะบุรุษอย่างหนึ่ง หรือ บุคคลบางคน มียศตำแหน่งใหญ่โตเพราะว่าได้ผ่านการศึกษา เล่าเรียนมา แล้วสอบได้เป็นตำรวจบ้าง เป็นทหารบ้าง เป็นปลัดบ้างเป็นนายอำเภอบ้าง เป็นผู้ว่าราชการต่างๆบ้างมียศตำแหน่งใหญ่โต ตามบ้านเมืองบ้าง แต่กลับลุ่มหลงในยศตำแหน่งนั้น ใช้ยศตำแหน่งไปเบียดเบียนผู้อื่นให้เกิดความทุกข์ ให้เกิดความเดือดร้อน แล้วใช้ยศตำแหน่งนั้นหาผลประโยชน์ใส่ตนเองและพวกพ้อง นำเงินนำทอง มาจากยศตำแหน่งที่หาได้นั้นใช้จ่ายสนุกสนานต่างๆเป็นต้น นี่ก็เรียกว่าเป็นโมฆะบุรุษอย่างหนึ่ง หรือบางคนนั้นเกิดมา มีสติปัญญา มีความสามารถสูงมีความรู้สูงเรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ก็มีหรือจบทางวิศวะก็มี กลับใช้ความรู้ไปในทางที่ผิด ก่อให้เกิดความทุกข์ ก่อให้เกิดความเดือดร้อน ให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นหรือแก่ส่วนรวมเป็นต้นนี่ก็เรียกว่าเป็นโมฆะบุรุษอย่างหนึ่ง บางคนเกิดมาแล้วทำตัวเป็นโจรเป็นขโมยอย่างเช่นที่เป็นข่าวอยู่ปัจจุบันนี้ ที่ญาติโยมดูโทรทัศน์ ว่าแต่ละวันนั้น จะมีการ จี้ร้านทองบ้างปล้นร้านทองบ้าง กระชากสร้อยบ้างฉกชิงวิ่งราวบ้างลักเล็กขโมยน้อยบ้างนี่ก็เรียกว่า เป็นโมฆะบุรุษอย่างหนึ่ง บางคนเกิดมาแล้ว ทำตัวเป็นนักเลงการพนันก็คือชอบเล่นการพนันไฮโลบ้าง หรือว่าไปเล่นการพนันต่างประเทศบ้างประเทศเพื่อนบ้านบ้างยังเรียกว่าการพนันนั้นเป็นบ่อแห่งการพินาศต่างๆเป็นบ่อเกิดแห่งการละลายทรัพย์ต่างๆเป็นต้นนี่ก็เรียกว่า เป็นโมฆะบุรุษอย่างหนึ่ง บางคนนั้นเกิดมา ชอบทำตัวเป็นนักเลงยาเสพติดให้สังเกตดูว่าปัจจุบันนี้ เด็กรุ่นใหม่ มักนิยม ติดยาเสพติดมากขึ้น ให้ญาติโยมสังเกตดูว่าแต่ละวันนั้น จะมีข่าวที่ฆ่ากันยิงกัน ทำร้ายกันมาก บางทีก็ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ขอเงินแล้วพ่อแม่ไม่ให้ ก็ทำร้ายทุบตีเข่นฆ่าพ่อแม่เป็นต้น อันนี้เรียกโทษของยาเสพติดนี่ก็จัดเป็น โมฆะบุรุษ ประเภทหนึ่งเพราะฉะนั้น คนที่เกิดมาแล้วในโลกนี้ไม่ว่าจะเกิดมานับถือศาสนาไหนก็ตาม เกิดมาในชาติไหนก็ตามมีความรู้ มีความสามารถขนาดไหนก็ตาม ถ้าหลงเดินผิดศีลผิดธรรม ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับตนเองสังคมส่วนรวมถือว่าเป็นโมฆะบุรุษทั้งนั้น คำว่าโมฆะบุรุษไม่ได้วัดด้วยความรู้ไม่ได้วัดด้วยเงินทอง ไม่ได้วัดด้วยความสามารถ แต่เขาวัดกันด้วยการกระทำว่าสิ่งที่ทำนั้นเกิดประโยชน์หรือไม่ เป็นทุกข์หรือไม่ก่อให้ความเดือดร้อนหรือไม่ ถ้าก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน ความเสียหาย อย่างนี้จะเป็นโมฆะบุรุษทั้งหมด และบุคคลบางคนนี้เกิดมาแล้ว ไม่ยอมให้ทานก็คือไม่รู้จักบริจาคให้ทานกับ สมณะชีพราหมณ์ให้ทานกับคนทั่วไปเป็นต้นไม่บริจาคทรัพย์ในการทำสาธารณประโยชน์ต่างๆอย่างเช่นโรงพยาบาลโรงเรียน หรือสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมเป็นต้น หรือ ไม่เคยรักษาศีลเลยแม้แต่หนึ่งข้อ หรือไม่เคยเจริญภาวนาก็คือไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระ ไม่เคยอบรมจิตใจของตนเองนั้น ให้มีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ ให้มีความกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินต่อผู้มีพระคุณต่างๆเป็นต้น ไม่เคยอบรมจิตใจของตนเอง ให้มีเมตตาความปรารถนาดีกับเพื่อนมนุษย์ หรือสัตว์ทั่วๆไปเป็นต้น ไม่เคยทำคุณประโยชน์ต่างๆบางทีตามหมู่บ้านเขาเชิญชวน ให้ทำสาธารณประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับหมู่บ้านก็ไม่ทำ เห็นใครทำดี ก็เกิดการ ไม่พอใจขัดขวางในการทำดีทำบุญกุศลของผู้อื่นเป็นต้น จมอยู่ในความทุกข์ทั้งปัจจุบันนี้ และ เวลาตายจากโลกนี้ไปก็ต้องทนทุกข์เพราะบาปกรรมที่ทำไว้เป็นต้นนี่เรียกว่าเป็นโมฆะบุรุษเกิดมาแล้วเสียเวลาที่เกิดมา ไม่ต่อยอดไม่สร้างคุณงามความดีไม่สร้างที่พึ่งไว้ให้ตนเองในชาติต่อไปเป็นต้น ในสมัยพุทธเจ้านั้นที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนอยู่ก็มีโมฆะละบุรุษหลายคนเกิดมาแล้วเกิดมาดีแต่ท้ายที่สุดหันไปนิยมชมชอบสิ่งที่ทำแล้วเกิดเป็นบาปก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆอย่างเช่นพระเทวทัต ท่านเกิดมาในตระกูลกษัตริย์ บวชแล้วทีแรกก็พุทธปฏิบัติดีอยู่ไปอยู่ไปแล้ว หลงอยากจะเป็นพระเจ้าเสียเอง หาโอกาสทำร้ายพระเจ้าหลายครั้งหลายหนท้ายที่สุด ก็ถูกแผ่นดินสูบตายจากโลกนี้ไปนี่คือตัวอย่างของโมฆะบุรุษ หรือว่า อีกหลายท่าน ที่เคย ศึกษาพุทธวัตรมามีพระเจ้าสุปปพุทธะก็ถูกแผ่นดินสูบเป็นต้น นางจินตมานวิกาที่กล่าวตู่ว่าพระเจ้าทำให้ท้องท้ายที่สุด ก็ถูกแผ่นดินสูบเป็นต้น เพราะฉะนั้นคำว่าโมฆะบุรุษนี้ก็ให้ข้าญาติโยมเข้าใจว่าหมายถึงการเกิดมาแล้วขาดทุนกลับไปก็คือเกิดมาแล้วจะรวย ตั้งแต่ทีแรกหรืออะไรก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วกลับลุ่มหลงในรูปหรือเสียงกลิ่นรสสัมผัสลุ่มหลงในการพนันลุ่มหลงในบาปกรรมเป็นต้นไม่ต่อยอดไม่พัฒนาจิตใจตนเองดีขึ้น กลับ หลงทำสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรมก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนพอท้ายที่สุดตายจากโลกนี้ไป ก็ต้องไปทนทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่เป็นต้น เทศนาวสาเน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนากันนี้ อาตมาภาพขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย มีพุทธเจ้ามีพระธรรมมีพระสงฆ์ บุญกุศลความดีต่างๆที่ญาติโยมนั้น ได้ร่วมกระทำกันมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายที่สุดนี้ จงเป็นเดชพระปัจจัยญาติโยมทุกคนนั้น จงถึงพร้อมด้วยความสุขกายสุขใจ คิดปรารถนาสิ่งใด อันประกอบด้วยธรรมและไตร ก็ขอสิ่งที่ญาติโยมมุ่งมั่นปรารถนาจงพลันสำเร็จดังความตั้งใจทุกประการเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้